อุ้ย ร้องเร็วร้องร้อง ร้อง
ไม่รู้เลยมั้ง
พี่ฟ้าล้ม
ไม่รู้เลยมั้งพุงเนี้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นใครเลย
ขอให้รับเงินที่เป็นของตัวเอง
เดี๋ยวนะ เกี๊ยวดมอะไรลูก
มีความสุขมาก ๆ นะครับ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะเกียว
เนอะ
แรงเวอร์
ขอให้รับเงินที่เป็นของตัวเอง
ซันขอให้สุขภาพแข็งแรง
ชาเรียนอะไรนะชาเรียนชาเรียน
ไม่ฟังแม่เหรอ
ชื่ออะไรนะ
พี่ฟ้าคะ ขอโทษนะคะทุกคน ขอโทษค่ะ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
นี่ไงวัว
ขอโทษนะ
วัว
ขอโทษนะ
อ๋อมันมีเกี้ยว
อ้าวปิดหน้าน้องมาเลย
ใช่เพราะว่าเส้น
วัว
ซันบอกว่ามันเป็นวัว
พี่ฟ้าน้องพี่ฟ้าเซ็นได้หน่อยนะคะ ที่เหมือนจะมีคนให้เซ็นอะไรปะ
พี่ฟ้าเอ้ยไม่ใช่พี่ฟ้า พี่ซันคะ พี่ซัน
เอาฝาก
ได้ค่ะ
นี่ไว้
พี่ฟ้าคะพี่ฟ้าคะ
จบ
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาจุ๊บทีนึงได้ไหม
น้องวัวน้อย
เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยนะคะ
อุ้ยเกี๊ยวใส่เปเปอร์
ขอยืม
ฟ้าดูดิ
อ่ะหนึ่งปากกาเหรอ
คือแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอยืน ให้เขาเซ็น
น้องวัว
ให้เขาเซ็นให้คนในไลฟ์หน่อย ให้เขาเซ็นให้คนในไลฟ์หน่อยยืมปากกายืมปากกาสีทองหน่อย ขอยืมปากกาสีทองหน่อยได้ไหมคะเซ็นให้คนในไลฟ์หน่อยค่ะพี่ฟ้า
พี่ฟ้าได้
ตารางเคยปะ
พี่ฟ้าเซ็นให้คนในไลฟ์หน่อยค่ะ โอเคพี่ฟ้าเจ็บ เซ็นให้คนในไลฟ์หน่อย
ไปโรงเรียน
ให้น้องชาย
เหรอ
พี่ฟ้าไม่เซ็นละ พี่ฟ้าไปแล้วคน ใช่ค่ะเดี๋ยวมีประจำเดือนนะ
พี่ฟ้าเซ็นอันนี้อัน ยันของพี่ฟ้า
ทุกคนคะขยับออกมาเลยค่ะ
คนละก้าว ไปคนละ
โอเคโอเคหนูจะถอยละ
ถอยก็อ่ะถอย
เซ็นให้คนในไลฟ์หน่อยค่ะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้า
เซ็นลายเซ็นให้คนในไลฟ์หน่อยค่ะ
ไม่ขายเลย ไปแล้วนะ
บายบายฮะ
จะขับตามไป เดี๋ยวเราตามกันไปหายไวๆนะคะพี่ฟ้า
วันนี้กินยายัง
พี่ฟ้ากินยายัง
ไม่ไป
โอเคไม่ไปไม่ไป
ให้ดองมารับ
โอเคไม่ไปละ
เดี๋ยว
คิดถึงแม่แหละ
เดี๋ยว
แม่ตัวจริง แม่ตัวจริง
กระโดดไปเลยล่ะดูเถอะ ไปหาแม่นมอ่ะ
ถ่ายรูปรวมไหมคะ
พี่ชา วันที่7วันเกิดหนูอ่ะอวยพรให้หน่อยได้ป่ะ วันที่7อะค่ะ
พี่ฟ้ากับน้องชาถ่ายรูปรวมไหมคะ
พี่ชาคะ
หรือว่าไปเลย โอเคไปแล้ว ไปแยะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอโทษนะคะ
อะไร
นะคะ
หลีกให้น้องหน่อยนะ หลีกให้น้องหน่อยนะ
ขอโทษนะคะ
ไม่ให้พี่นัทขึ้นหน่อยหรอ
อุ้ย
กลับไปเค้งๆนะ
ฟ้าเดินทางปลอดภัยนะพี่ฟ้า ชาลอตเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย กลับไปเค้งๆนะคะพี่ฟ้า
ชิงชิงชื่อจริงชื่อมีลีนค่ะ ชื่อเล่นชื่อชิงชิง
โอ้ยดูอ่ะ
น้องโมพี่ฝากอันนี้หน่อย
Happy birthday to you ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ฝาก
ฝากค่ะ โอเค
เอาให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ เจอกันที่กรุงเทพค่ะ กลับไปเค้งๆนะคะพี่ฟ้า
บ๊ายบายนะ พี่ฟ้าช่วงนี้ไม่ได้ตามไกลนะเดินทางไม่
บ๊ายบาย กลับไปเค้งๆนะ กลับไปเค้งๆนะ